Happy birthday to you.
ตบมือช่วยหน่อย
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
อะไรคะ
ขอให้แม่จะฟ้ามีความสุข
วันนี้วันอะไรคะ
วันแต่งงาน
ครบรอบอะไรคะ ครบรอบแต่งงานของใครคะ
พ่องานของพ่อจากแม่
กี่ปีคะ มองกล้อง บอกเพื่อนๆหน่อยค่ะ กี่ปีคะ
ห้า
5 ปี อ่ะ ขออะไร
ขอให้มีความสุข
อะไรอีกคะ
ขอให้รักกัน
ขอให้รักกัน อะไรอีก
หนูรักพ่อแม่นะคะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
เก่งมาก สุดยอดเลย เก่งมากเลย
อ่ะเป่า พูดพูด
พูดพูด
เย
เฮ้
้
ย ทำไมเก่งจังเลยไอเรียน
โอเค บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย